สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ธีรยุทธตั้งไพฑูรย์ วันนี้ผมจะมาพูดในเลคเชอร์ในเรื่องของ Medical dissolution therapy for treatment of uric acid nephrolithiasis นะครับ ก็คือ การรักษาโดยการรับประทานยานะครับเพื่อรักษานิ่วยูริกนะครับ อันดับแรกเราต้องทราบก่อนว่าการรักษาโดยวิธีการนี้เนี่ย สำหรับคนที่เป็นนิ่วนะครับ อันนี้อาจจะเป็นการรักษาที่ทำให้คนไข้หลีกเลี่ยงการที่จะต้องไปได้รับการผ่าตัดนะครับ สำหรับในประเทศไทยนะครับ prevalence แล้วก็ incidence ของประเทศไทยจริงๆเนี่ยก็ มีการศึกษาเมื่อย้อนไปเมื่อประมาณ สามสิบ ปีที่แล้วแล้วนะครับว่าจริงๆแล้ว prevalence กับ incidence ของประเทศไทยเนี่ยสำหรับนิ่วเนี่ยเป็นเท่าไหร่กันแน่นะครับสำหรับ prevalence เนี่ย ก็คือเป็นการศึกษาที่เป็น cross sectional study นะครับก็คือเป็นการศึกษาในส่วนใหญ่ของประเทศไทยก็จะเป็นบางหมู่บ้านบางตำบลนะครับไปดูไปทำการอัลตราซาวด์ดูตรวจ ยู เอ ดูว่าสงสัยว่ามีนิ่วกี่คนนะครับในขณะที่ incidence เนี่ยก็เป็นการ follow up คนไข้ตั้งแต่ เริ่มตั้งแต่ไม่มีโรคนะครับแล้วก็ follow up ติดตามไปแล้วก็พบว่ามีจำนวนการเกิดโรคประมาณกี่ กี่คนต่อประชากรต่อปีนะครับ มันจริงๆ prevalence แล้วก็ incidence เนี่ยก็ ก็ยังไม่ทราบแน่ชัดนะครับข้อมูลเนี่ยในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด เนี่ย บางหมู่บ้านในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยนะครับก็พบว่ามี prevalence ของ renal stone นะครับสูงถึงประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ข้อมูลที่เป็นเกี่ยวกับ incidence นะครับก็พบว่าการเกิดนิ่วนะครับในแต่ละภูมิภาคของประเทศไทยก็ยังมีความแตกต่างกันเช่นในภาคใต้ก็อาจจะพบการเกิดนิ่วใหม่เนี่ยน้อยกว่าในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยนะครับ ลองทีนี้ในในกลุ่มประชากรประเทศไทยนะครับในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยเราก็พบว่าประเทศไทยเรามีประชากรประมาณ หกสิบหก ล้านคนนะครับถ้าโดยเฉลี่ยเนี่ยก็จะพบว่าคนไข้เนี่ยอาจจะมีนิ่วที่ไตอยู่ถึงประมาณ เก้า เก้า ล้านคนนะครับ ทีนี้ เรามาดูก่อนว่าแต่ละภูมิภาคของประเทศไทยก็มีลักษณะอากาศ ความชื้นจำนวนฝนความฝนตกนะครับไลฟ์สไตล์ อาชีพนะครับที่ สัมพันธ์กับการเสียเหงื่อมีที่มีความแตกต่างกัน นี่เวลาเราพูดถึงนิ่วที่ไตนะครับปัจจัยเนี่ยเราก็จะพูดถึงเรื่องของ genetic นะครับ geographic แล้วก็ เรื่องของภูมิอากาศ อาชีพนะครับแล้วก็การที่ต้องเสียเหงื่อนะครับ อาชีพเช่นอาชีพเกษตรกรรมนะครับหรืออาชีพที่เป็นพ่อครัว ทำงานกลางแจ้งพวกนี้ก็มีโอกาสเสี่ยงที่จะมีการเสียเหงื่อแล้วก็เกิดนิ่วง่ายกว่าคนปกติเรื่องของเพศนะครับแล้วก็ metabolic syndrome ซึ่งก็เป็นโรคยอดฮิตในปัจจุบันนี้ ทีนี้ในสำหรับ genetic นะครับ เราพบว่าคนที่เป็นนิ่วเนี่ย ถ้ามีประวัติคนในครอบครัวเป็นเป็นนิ่วครับ เราพบว่ามีโอกาสเพิ่มโอกาสที่จะเป็นนิ่วสูงกว่าประชากรทั่วไปประมาณ สาม เท่า นะครับ ในส่วนที่เป็นไม่ทราบสาเหตุเนี่ย เราก็พบว่าคนไข้ส่วนใหญ่จะมีภาวะ ตัว inhibitor ในการเกิดนิ่วในปัสสาวะเนี่ยน้อยกว่าคนอื่นๆนะครับ ตัวที่สำคัญก็คือตัว nephrocalcin นะครับสำหรับการศึกษาที่ทำในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย พบว่า เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ของคนไข้ที่มีความผิดปกติ ที่ทำให้เกิดนิ่วได้ง่ายก็คือมีซิเตรตที่ขับมาใน urine น้อยกว่าปกตินะครับ สูงถึง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ อันนี้อาชีพเราก็ได้พูดถึงไปแล้วนะครับว่าประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของของคนไทยในประกอบอาชีพเกษตรกรรม ก็มีโอกาสที่จะ เสีย เจอกับความร้อนแล้วก็เกิดการขาดน้ำได้ง่ายนะครับ เรื่องของเพศก็เป็นปัจจัยที่เราแก้ไขไม่ได้ เราพบว่าผู้ชายก็จะเป็นนิ่วง่ายกว่าผู้หญิงครับประมาณ สองต่อหนึ่ง เท่า นะครับ แล้วก็สุดท้ายคือ metabolic syndrome ซึ่งก็จะสัมพันธ์กับนิ่วชนิด uric acid ที่เราจะคุยกันในวันนี้นะครับ นี้ สำหรับประเทศในประเทศไทยนะครับ ข้อมูลในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยเราพบว่าคนไข้ที่มา admit เป็น ไอ พี ดี เนี่ย มี admit ด้วยโรคนิ่วเป็นสาเหตุหลักประมาณ หกสิบ คนต่อแสนประชากร นะครับ แล้วก็เป็นโรคร่วมที่ admit ด้วยเนี่ยประมาณ เก้าสิบ คนต่อหนึ่งแสนประชากรนะครับ ยิ่งคนไข้ที่มีอายุมากขึ้นเนี่ยก็จะพบว่ามีโอกาส ที่จะต้องมา admit ด้วยเรื่องของนิ่วเนี่ยมากกว่าคนปกติมากกว่าคนที่อายุน้อยนะครับ ประมาณพบได้ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คนต่อแสนประชากร นี้ ในบรรดานิ่วนะครับ นี่คือเป็นข้อมูลของประเทศไทยว่าในประเทศไทยเนี่ยเรามักจะเจอนิ่วชนิดไหนเยอะที่สุดนะครับสำหรับนิ่วที่ไตเนี่ยเราพบว่า <coughs> ที่เป็น mixed stone ก็คือมีหลายๆชนิดเป็นองค์ประกอบร่วมกันพบเยอะมากกว่า pure stone ซึ่งมีพบเพียงองค์ประกอบเดียวนะครับ mixed stone เราพบประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะที่ pure stone เราพบประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในกลุ่มที่เป็น pure stone นะครับ เราพบว่า uric acid นะครับ เราจะเจอได้ประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ของจำนวนนิ่วทั้งหมดนะครับ แล้วก็พบว่าใน mixed stone เราพบยูริกร่วมด้วยเนี่ยประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตัวเลขตรงนี้ก็ค่อนข้างใกล้เคียงกับตัวเลขของต่างประเทศ เช่นประเทศสหรัฐอเมริกาครับ ซึ่งจะพบนิ่วชนิด uric acid ประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็พบว่า ในจำนวน หนึ่งร้อย คนของคนไข้ที่มาด้วยนิ่วเนี่ย เราพบว่าประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะเป็นนิ่วชนิด uric acid นะครับ ทีนี้ในปัจจุบันเนี่ยการรักษานิ่วที่ไตเนี่ยเราก็มักจะ เลือกการรักษาที่มันได้ผลค่อนข้างดีนะครับเช่นการทำ อาร์ ไอ อาร์ เอส นะครับก็คือการส่องกล้องเข้าไปทางท่อไตครับขึ้นไปถึงไตแล้วก็ใช้เลเซอร์หรือใช้เอ่อ แล้วก็นำเอาบาสเกตนะครับไปคล้องเอานิ่วออกมา ซึ่งเราพบว่ามันก็เป็นค่าใช้จ่ายที่ยังค่อนข้างสูง นะครับในคนไข้ที่ใช้สิทธิข้าราชการเนี่ยคนไข้ก็ต้องร่วมจ่ายด้วยประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับในขณะที่คนไข้ใช้สิทธิประกันสังคมหรือว่าคนไข้ที่ใช้สิทธิประกันสุขภาพถ้วนหน้าเนี่ยคนไข้ก็ต้องจ่ายเงินเพิ่มประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับก็ถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูง ทีนี้สำหรับ การรักษานิ่ว uric acid นะครับเราก็ต้องทราบก่อนว่าปัจจัยเสี่ยงอะไรที่เป็นสาเหตุของนิ่วชนิดนี้บ้างนะครับปัจจัยเสี่ยงเนี่ยมีสามอัน หลักๆนะครับในการเกิดนิ่วก็คือค่าความเป็นกรดด่าง ค่าความเป็นกรดของปัสสาวะนะครับปริมาณปัสสาวะที่ออกมาต่อวันน้อยแล้วก็มีปริมาณ uric acid ในปัสสาวะเพิ่มขึ้น นะครับซึ่งสำคัญที่สุดปัจจัยสำคัญที่สุดคือ การที่มี low urine pH นะครับคือปัสสาวะเป็นกรดเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดนะครับซึ่งโรคต่างๆที่มันทำให้เกิดภาวะนี้ก็ได้แก่คนไข้ที่เป็นเบาหวานนะครับเป็นโรคอ้วนนะครับมีภาวะท้องเสียเรื้อรังนะครับคนไข้ที่เป็นโรคลิวคีเมียหรือว่าลิมโฟมาครับ คนไข้ที่เป็นมะเร็งนะครับคนไข้ที่เป็นโรคเลือดที่มีการแตกตัวของเม็ดเลือดนะครับซึ่งมันก็ทำให้เกิด พิวรีนสูงขึ้นนะครับคนไข้ที่เป็นทานอาหารพวกโปรตีนเนื้อสัตว์ปริมาณมากนะครับคนไข้ที่เป็นโรคเกาต์นะครับ ปัจจัยเสี่ยงพวกนี้ก็จะทำให้เป็นปัจจัยส่งเสริมที่ทำให้เกิดสามภาวะดังกล่าวนะครับ ทีนี้ ถ้าคนไข้ที่เราสงสัยนิ่วที่เป็นชนิด uric acid เนี่ยก่อนที่เราจะไปถึงการรักษาด้วยยานะครับ ก็เราก็ควรจะแนะนำอะไรบ้างที่เป็นเป็น non medical management ซึ่งมันก็มีผลช่วยส่งเสริมประสิทธิภาพของยาแล้วก็ป้องกันการเกิดซ้ำของโรคนิ่วชนิดยูริกนะครับ อันดับแรกก็คือแนะนำว่าคนไข้ควรจะทานน้ำให้มีปริมาณปัสสาวะออกมาต่อวันเนี่ยอย่างน้อย สองถึงสองจุดห้า ลิตรนะครับก็คือถ้าคนไข้รับประทานน้ำสองลิตรแต่ว่าคนไข้ต้องทำงานกลางแจ้งเหงื่อออกเยอะเสียเหงื่อเยอะนะครับปริมาณปัสสาวะอาจจะไม่ถึง สองจุดห้า ลิตรเพราะฉะนั้นอาจจะต้องรับประทานน้ำเพิ่มนะครับ สำหรับอาหารนะครับก็แนะนำว่าควรจะเลี่ยง อาหารที่มีพิวรีนสูงนะครับเช่น ปลาบางชนิดนะครับเช่นปลาแอนโชวีนะครับปลาซาดีนปลาเฮอริแฮริ่งนะครับปลาแมคเคอเรลเช่นปลาทูอะไรเงี้ยนะครับหอยเชลล์หอยแมงภู่นะครับอาหารพวกเป็ดเครื่องในอ่าพวกนี้ครับควรจะหลีกเลี่ยงครับในขณะเดียวกันอาหารที่มีพิวรีนเนี่ยในระดับ ปานกลางถึงสูงอ่ะก็ทานได้แต่ไม่ควรจะกินในปริมาณมากนะครับไอ้พวกนี้เช่นหอยปลานะครับพวก เนื้อสัตว์ป่าพวก พวกแกะนะครับ พวกเนื้อวัวเนื้อหมูไก่ พวกนี้เป็นต้นนะครับ ก็คือรับประทานได้แต่ควรจะ limit ไม่ให้ปริมาณมากเกินไปนักครับ ทีนี้อาหารที่ช่วยในการทำให้ปัสสาวะเป็นด่างได้นะครับ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปทานน้ำด่าง หรือว่าไปทานยาอะไรเนี่ยที่เป็นอาหารตามธรรมชาติเนี่ย พวกนี้ก็ได้แก่พวกผักแล้วก็ผลไม้นะครับ ซึ่งพวกนี้ทำให้เกิด alkaline load ขึ้นในร่างกายร่างกายก็จะขับ ด่างออกมาในในปัสสาวะมากขึ้น ก็ไปช่วย buffer กรดนะครับ แล้วก็อย่างอื่นเช่นนม แล้วก็โยเกิร์ต แล้วก็พวกไขมันต่างๆ พวกนี้ก็ไปทำให้เกิด เป็น neutral ของปัสสาวะมากขึ้นนะครับ ความเป็นกรดด่างก็จะอยู่ใน อยู่ในค่ากลางนะครับ ถัดมาคือการรักษาด้วยการให้ยานะครับ เป้าหมายของเราก็คือในคนไข้ที่สงสัยว่าเป็นนิ่วชนิด uric acid เนี่ยเราก็จะต้องทำให้ urine พี เอช ของคนไข้เพิ่มขึ้นมากกว่า หก นะครับ ร่วมกับการให้ hydration ก็ทำให้นิ่วเกิดการละลายได้ อย่างไรก็ตามนะครับใน เอ ยู เอ Guideline นะครับ ปี สองพันยี่สิบ สองพันสิบเก้า ก็ยังกล่าวว่าผลเนี่ยก็ค่อนข้าง vary นะครับในการให้การรักษาโดยวิธีการรับประทานยา ครับก็นำไปสู่ว่าการไป สืบค้น งานวิจัยเพิ่มเติมนะครับ ก็ไป ก็ไปพบว่ามีงาน เกี่ยวกับการรับการรักษาโดยการรับประทานยาเนี่ย สำหรับนิ่วนิ่วชนิด uric acid นะครับ ก็คือ เอ่อ ของเขาเนี่ยก็คือจะเริ่มต้นจากว่าคนไข้ที่เป็น radiolucent ก็คือคนไข้ที่เอ็กซเรย์เป็นนิ่วที่ชนิดที่เอ็กซเรย์เรามองไม่เห็นเนี่ยแล้วเราลองให้พวก การให้ oral dissolution therapy ไปเนี่ยเราพบว่ามันสามารถช่วยทำให้นิ่วละลายได้จริงหรือเปล่านะครับ แล้วก็พบได้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ ครับก็เริ่มต้นจากคนไข้ที่เป็นนิ่วนิ่วชนิดที่เอ็กซเรย์แล้วมองไม่เห็นนะครับ โดยโดยสรุปแล้วเนี่ยเขาก็จะมีคนไข้ที่แบบ include เข้ามาใน study ทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบแปด คนนะครับ แล้วก็แบ่งให้ให้รับประทานโพแทสเซียมซิเตรตเพื่อ alkalinize urine นะครับสาม สามวันละ สาม ครั้ง แล้วก็ร่วมกับการรับประทานน้ำ สาม ลิตร แล้วก็การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการรับประทานอาหารดังที่กล่าวไปเมื่อข้างต้นนะครับ ส่วน exclusion criteria ก็คือคนไข้ที่มี moderate to severe hydronephrosis ของไตข้างนั้นคนไข้ที่ปวดมากนะครับทนไม่ไหว คิดว่ารอการรักษาด้วยยาไม่ได้นะครับ คนไข้ที่มีไตเพียงข้างเดียว แล้วก็ไตข้างนั้นทำงานไม่ดี หรือว่าคนไข้ที่มีค่าการทำงานของไตเนี่ย ไม่ดีก็คือค่าครีเอตินินมากกว่า หนึ่งจุดแปด ก็จะไม่รวมในการศึกษานี้นะครับ เนื่องจากการให้ยากลุ่มนี้เนี่ยก็อาจจะมีผลกับการขับพวกโพแทสเซียมของคนไข้ที่ไตไม่ดีนะครับ อันนี้ก็เป็น flow chart ของ study เขานะครับ ก็คือตรงนี้ต้องการจะให้ดูว่าในการที่ include คนไข้เข้ามาทั้งหมดเนี่ย ทั้งหมด สองร้อยสิบสอง คนนะครับในในในตอนแรกนะครับ เราพบว่าจริงๆแล้วการศึกษานี้เนี่ยก็มีก็มี bias อยู่ก็คือเราเขา exclude คนไข้ที่ poor compliance คือทนการกินยาไม่ได้นะครับ เช่นเออทานยาแล้วมี side effect ซึ่งสาเหตุอ่า side effect บ่อยของยากลุ่มนี้ก็คือการเกิด ความผิดปกติกับการทางเดินอาหาร เช่นคลื่นไส้อาเจียนท้องอืดพวกนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็คนไข้ที่ไม่สามารถรับประทานน้ำได้เพียงพอเขาก็จะ exclude ไปจากการศึกษานี้นะครับ ซึ่งเราพบว่าคนไข้ที่กินยาเนี่ยประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับคนไข้ก็จะทน side effect ไม่ไหว แล้วก็ต้องออกไปจากการศึกษานะครับ จริงๆ แล้วคนไข้ที่ follow up ตามโปรโตคอลได้จริงๆก็จะมีทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบสอง คนนะครับ ก็ทำการ analyze ครั้งแรกที่ สาม เดือนนะครับ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็คือที่ หก เดือนหลังจากการรับประทานยานะครับ การ analyze ที่ สาม เดือนก็คือจะแบ่งคนไข้ว่าเป็นกลุ่มที่เป็น non responder คือนิ่วมีขนาดเท่าเดิมหรือขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ partial responder ก็คือนิ่วมีขนาดเล็กลงจากเดิม แล้วก็ responder คือนิ่วหายไปหมดนะครับ เรามาดูผลการศึกษากันว่าที่ สาม เดือนนะครับ คนไข้ที่เป็น stone free เลยเนี่ยเราพบสูงถึง ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ในคนไข้ที่สามารถรับประทานยาต่อเนื่องแล้วก็ทานน้ำได้เพียงพอนะครับ ในขณะที่กลุ่ม partial responder เนี่ยก็พบได้ประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ จากนั้นเนี่ยเขาเอาผลที่ได้ที่การศึกษาที่ สาม เดือนนะครับ มา analyze เพื่อดูว่าที่ หก เดือนเนี่ยปัจจัยอะไรบ้างที่เป็นตัวที่จะ predict ว่าคนไข้จะ success จากการรักษาโดยการให้ oral dissolution therapy นะครับ ก็คือปัจจัยที่มีผลสำคัญก็คืออันดับแรกคือถ้าเรา follow ที่ สาม เดือนแล้วคนไข้มีการ response กับการรักษาของวิธีการให้ medical dissolution therapy คือนิ่วมีขนาดเล็กลงบ้างนะครับ สอง คือคนไข้ที่มี stone Hounsfield unit นะครับที่ที่จางกว่าก็คือประมาณ สี่ร้อยสามสิบ เมื่อเทียบกับกลุ่มที่ไม่ response ก็คือ สี่ร้อยเจ็ดสิบ นะครับ แล้วก็คนไข้ที่ทานยาแล้วสามารถทำให้ค่า ยู ดี พี เอช ขึ้นมาสูงได้มากกว่านะครับ ก็คือถ้าทำให้ ยู ดี พี เอช มากกว่าอยู่ที่ประมาณ หกจุดแปด เนี่ย ก็จะทำให้นิ่วละลายได้เทียบกับคนไข้ที่กินยาแล้ว แต่ว่าปัสสาวะยังเป็นกรดอยู่นะครับ นี่เป็นสามปัจจัยหลักที่นำมาวิเคราะห์ว่าคนไข้กลุ่มไหนที่จะประสบความสำเร็จบ้าง โดยรวมแล้วจากการศึกษาของเขานะครับที่ หก เดือนเนี่ยเราพบว่าคนไข้ที่ stone free เนี่ยสูงถึง แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยการศึกษาที่กล่าวไปข้างต้นน่ะก็เป็นก็เป็นการศึกษาที่ค่อนข้างมี เเราคัดคนไข้ที่ไม่สามารถรับประทานยาออกไปได้ ซึ่งในชีวิตจริงเนี่ยเราก็จะเจอคนไข้หลาย ๆ คนที่ทน side effect ของยาไม่ไหวนะครับ หรือว่าคนไข้รับประทานยาแล้วแต่ไม่สามารถวัดค่า urine pH ได้ คนไข้ไม่ไม่เข้าใจวิธีการทำอย่างเงี้ยนะครับ จากการสืบค้นงานวิจัย ก่อนหน้านี้นะครับ เพราะว่าผลสำเร็จของการรับประทานยาเนี่ยเพื่อละลายนิ่วชนิด uric acid จะอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็เห็นว่ามันเป็นช่วงที่ค่อนข้างกว้างนะครับอย่างก็ตามการจะให้การรักษาดีเราก็ต้อง advise คนไข้ว่า success rate มันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็อาจจะมี ถ้านิ่วจากเดิมที่มีขนาดใหญ่มันมีขนาดเล็กลง ก็อาจจะมีการตกลงมาแล้วทำให้คนไข้เกิดภาวะแทรกซ้อนจากการอุดตันของนิ่วได้นะครับ ทีนี้สิ่งที่เราได้เรียนรู้จากการศึกษาข้างต้นก็คือเรามักจะทำการ follow up คนไข้เบื้องต้นอย่างเร็วก็คือประมาณ สาม เดือนนะครับ แล้วก็ success rate เราก็มักจะดูที่ หก เดือนหลังการรักษา นี่ก็จะขอยกตัวอย่างเคสคนไข้จริงของ โรงพยาบาล Thammasat นะครับ ที่เรารักษาโดยการให้ Medical dissolution therapy ครับ คนไข้ รายแรกเป็นผู้หญิงอายุ เจ็ดสิบ ปีครับคนไข้มี underlying เยอะนะครับ แล้วก็มีภาวะ obesity นะครับ ก็จะเห็นว่าคนไข้เคยมีประวัติเป็น right pyelonephritis มานะครับ ก็จาก plain เค ยู บี เนี่ยเราเห็นว่าเราก็ไม่เห็นตำแหน่งนิ่วชัดเจนที่บริเวณ right kidney shadow นะครับ ตรงนี้อาจจะเป็น calcify ของตัว pancreas นะครับ เราก็ไปทำ ซี ที เราพบว่า คนไข้เป็น partial staghorn renal calculi ขนาดประมาณ สี่ เซนนะครับ นี้ประเด็นถัดมาจากที่เราบอกเมื่อสักครู่ว่าถ้าเป็น radiolucent เราก็มักจะดูค่า Hounsfield unit นะครับ คนนี้ค่า Hounsfield unit โดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย อ่า แล้วก็ urine pH คนไข้อยู่ที่ ห้าจุดห้า ผู้ป่วยรายนี้ก็เป็น radiolucent ที่ urine เป็นกรดนะครับ ก็ สงสัยว่าเป็น uric acid stone นะครับดังนั้นคนนี้เราให้ medical dissolution therapy นะครับ หลังจากที่ให้รับประทานยาไปแล้วเนี่ย ที่ สาม เดือนนะเราพบว่านิ่วขนาด สี่ เซนก็สามารถละลายหมดได้ โดยที่คนไข้ไม่ต้องรับการผ่าตัดนะ เคสถัดมานะครับ ก็เป็นผู้หญิงเหมือนกันนะครับ คนไข้อายุประมาณ หกสิบ ปีนะ คนไข้เนี่ย มีประวัติเคยเป็น left pyelonephritis นะครับคนไข้จะกำลังจะมารับการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าครับ แล้วก็ตรวจ ยู เอ แล้วก็พบว่ามีbacteriuria แล้วก็ pyuria นะครับ ก็ส่งมาปรึกษา uro ครับ จาก plain เค ยู บี แล้วก็เห็นว่ามันก็อาจจะมี faint Calcification บริเวณ left kidney shadow นะครับ ตรงตำแหน่งนี้ แต่ก็ไม่ค่อยชัดนะครับ ก็ดูจางๆ ที่คนนี้เราก็ไปทำ ซี ที ดู เราพบว่า คนไข้เป็น left renal pelvic stone ขนาดประมาณ สาม เซนนะครับ ก็ Hounsfield unit คนนี้ก็สูงกว่าคนเมื่อกี้หน่อยอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็จาก imaging ที่มันเป็น semi opaque stone นะครับ Hounsfield unit ประมาณ สี่ร้อย กว่าๆแล้วก็คนนี้ urine pH อยู่ที่ หก ครับ คนนี้การรักษาของเราก็เหมือนกัน คือให้ medical dissolution therapy นะครับ หลังจากที่เราให้ medical dissolution therapy ไปเนี่ย เราก็ follow up imaging ดูที่ สอง เดือนหลังจากนั้นคือนิ่วมีขนาดเล็กลงละนะครับ แล้วก็คนนี้โชคดีว่าได้ไปทำ dual energy ซี ที นะครับ ซึ่งมันสามารถจะบอกได้ว่านิ่วชนิดนั้นเป็นยูริกหรือว่า non uric นะครับ คนนี้ก็พบว่านิ่วก็เป็นชนิด uric acid stone ซึ่งก็ เป็น pure uric เลยนะครับ ก็สามารถจะกินยาได้ หลังจากที่คนไข้รับประทานยาไปได้ สามเดือนนะ หลังจากครั้งแรกก็คือ สอง เดือนแล้วก็ สาม เดือนจากนั้นเนี่ย ก็พบว่าคนไข้ก็มี stone free นะครับ ก็คือนิ่วหมดไปโดยไม่ต้องรับประทาน โดยไม่ต้องทำการผ่าตัดนะครับ แล้วก็ไม่มีภาวะแทรกซ้อนก็คือเราระหว่างนี้ก็ไม่ได้เกิดว่ามีนิ่วตกลงมานะครับ ก็สำหรับใน Urological Section นะครับ ของงานประชุมวิชาการประจำปีของธรรมศาสตร์นะครับ ก็ จะมีคำถามนะครับให้ผู้เข้าร่วมประชุมนะครับ ได้ส่งคำตอบนะครับ ก็จะมีคำถามทั้งหมด สอง ข้อนะครับ ก็จะเป็นของอาจารย์วรีรัตน์นะครับ ข้อที่หนึ่งเนี่ยถามว่า จงบอกวิธีป้องกันกระเพาะปัสสาวะอักเสบกลับเป็นซ้ำนะครับ ให้เขียนว่ามีวิธีใดบ้างนะครับ ส่วนข้อที่สองก็เป็นของผมนะครับ ก็คือจงบอกว่าค่า urine pH ในปัสสาวะที่มากกว่าเท่าไหร่ที่ทำให้นิ่วชนิด uric acid สามารถละลายได้นะครับสำหรับ กระดาษคำตอบนะให้ส่งไปที่บูธของงานประชุมนะครับ ที่โถงชั้นหนึ่งอาคารหม่อมราชวงศ์สุพรรณ สนิทวงศ์นะครับจับรางวัลวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมเวลา เวลาเที่ยงนะครับ ขอบคุณครับ